สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่ The Angel Card Reading Channel แล้วก็ขอกราบสวัสดีชาวราศีกันย์ลัคนากันย์ทุกท่าน ผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ สิบเจ็ด กันยายน ถึงวันที่ สิบหก ตุลาคมนะคะ เดือนนี้เข้าสู่เดือนมีนาคมปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เดือนที่สามของปีนะคะ เรามาดูกันว่าชาวราศีกันย์ลัคนากันย์นั้นจะเป็นอย่างไรนะคะ อย่างใบแรกเนี่ยนะคะ ที่ผู้อ่านจับได้คุณได้ไพ่ ราชินีถือไม้เท้า ในเดือนนี้รู้สึกว่านะคะ หัวหน้าเจ้านายหรือว่าเพศ เพศผู้หญิงนะคะ จะมีบทบาทสำคัญกับการเปลี่ยนแปลงการทำงานนะคะ ของชาวราศีกันย์ลัคนากันย์มากๆ หากใครนะคะที่มีหัวหน้าเจ้านายที่เป็นผู้หญิง มีผู้บังคับบัญชาหรือว่าบริวารอะไรที่มีผู้หญิงเยอะๆนะคะ อ่า มันก็จะมีในเรื่องของปัญหาต่างๆเข้ามาความจุกจิกความ เอ่อ วุ่นวายนิดๆหน่อยๆนะคะ เข้ามาทำให้ชาวราศีกันย์ลัคนากันย์เดือนนี้ค่อนข้างที่จะ เอ่อ เบื่อหน่าย นะคะ อยากปิดหูปิดตานะคะ อยากแบบไม่อยากฟัง ไม่อยากเข้าร่วมเสวนาหรือว่าไม่อยากทำอะไรนะคะ ก็ประมาณนี้นะคะ ในเรื่องราวของ ของการงาน แต่ว่า หากว่าถ้าพูดตรงๆคือราชินีไม้เท้าเนี่ย ชาวราศีกันย์เองต้องบอกว่าคุณเป็นคนเก่งนะคะ ชาวราศีกันย์ไม่ว่าจะเป็นสุภาพสตรีหรือว่าสุภาพบุรุษที่กำลังดูผู้อ่านอยู่ก็แล้วแต่นะ ถ้าคุณสังเกตเห็นคุณจะเห็นได้ว่านะคะ ราชินีถือไม้เท้าเนี่ย เขาจะมีแมวนะคะ และมีคาถาวิเศษถูกไหมคะ การที่เขามีแมวเนี่ย แมวเปรียบเสมือนสัญลักษณ์ของความมีเซนส์ มีสัมผัสที่หก มี อะไรวิเศษที่จะมองเห็นอะไรต่างๆ นั่นหมายความว่าชาวราศีกันย์ลัคนากันย์เนี่ย เดือนนี้คุณจะต้องทำงานในการใช้เซนส์นิดหนึ่งนะ บางทีการทำ ทำงานอะไรตรงๆ อ่า หรือว่าตรงเถนเกินไปหรืออะไรเกินไป บางทีมันอาจจะไม่ได้เป็นผลดี หรือว่ามันอาจจะไม่ได้มาด้วย ด้วยตามที่เราต้องการมากนัก ก็คือประมาณไม่ได้ด้วยเล่ห์ก็ต้องเอาด้วยกลประมาณนี้ แต่ว่าเหมือนชาวราศีกันย์เองคุณมีเซนส์อ่ะ คุณรู้ว่าเวลาที่จะขออนุมัติอะไร ขอเพิ่มอะไร จะทำโปรเจกต์อะไร หรือจะเสนองานใดๆ หรือจะไปทำแผนอะไรก็แล้วแต่นะคะ ชาวราศีกันย์คุณรู้ว่าคุณต้องทำยังไง ยิ่งคุณมีคาถาอยู่ในมือแบบนี้ นั่นหมายความว่าหนึ่งละคุณต้องมีไพ่เหนือกว่าคนอื่นอยู่แล้วในมือ ในการที่จะจัดการปัญหาแก้ไขสถานการณ์ สั่งการนะคะ offer อะไรต่างๆ คือคุณรู้ว่าคุณจะต้องทำยังไงเพื่อให้ได้ เป้าตามเป้าหมาย หรือว่าเห็นไหมคะอีกใบหนึ่งก็คืออีกฝั่งหนึ่งคือจะถืออ่า ดอกทานตะวันที่เป็นสัญลักษณ์ของความสำเร็จอยู่แล้วนะคะเป็นแนวทางเป็นแนวคิดที่รู้ว่า มือหนึ่งถือคทามือหนึ่งถือสัญลักษณ์ของดอกทานตะวันนะคะคุณรู้ว่าจะทำยังไงให้ งานนี้หรือว่าสิ่งที่คุณทำประสบความสำเร็จหรือคุณกำลังอยู่ในเหตุการณ์สำคัญที่จะเป็นตัววัดชี้วัดผลงานหรือว่าชี้วัดอะไรอยู่ในชีวิตของคุณก็แล้วแต่ คุณจะเอามันอยู่คุณรู้ว่าคุณต้องทำยังไงคุณเป็นคนที่มีเขาเรียกว่ามีเซนส์พอที่จะทำให้สิ่งนั้นมันสำเร็จไปได้ นะคะหรือมีไหวพริบปฏิภาณพอนะคะที่จะแก้ไขสถานการณ์นั้นให้เป็นไปด้วยดีให้เป็นไปในทางบวกนะคะสำหรับตัวคุณหรือว่าองค์กรของคุณนะเพราะฉะนั้นเนี่ยในเรื่องผลงานแล้วล่ะก็ผู้อ่านค่อนข้างมั่นใจนะว่าชาวราศีกันย์ลัคนากันย์เนี่ยเป็นคนเก่ง ยิ่งใครทำงานเกี่ยวกับทางด้านราชการนะคะอ่าต้องติดต่อราชการหรือทำงานเป็นหน่วยงานราชการอยู่แล้วเป็นเป็นครูเป็น พยาบาลเป็นฝ่ายจัดซื้อหรือว่าทำงานอยู่ในสำนักกองคลังอะไรต่างๆก็แล้วแต่นะคะคุณอาจจะเจอแรงกดดันต่างๆเพื่อให้งานนั้นเร่งประสิทธิผลมากขึ้นให้มีผลลัพธ์มากขึ้นอย่างเงี้ยคุณอาจจะโดนกดดันทั้งสองฝั่งทั้งฝ่ายบังคับบัญชาเบื้องบนแล้วก็ทั้งหัวหน้าเจ้านายที่เป็นผู้หญิงเพราะฉะนั้นเนี่ยมันทั้งสองฝั่งมันอาจจะบีบคั้นนะคะตัวคุณอยู่แบบนี้เห็นไหมคะบีบคั้นตัวคุณอยู่มันทำให้ชาวราศีกันจะต้องเร่งฝีมือในการที่จะจัดการปัญหาต่างๆแต่เชื่อเหอะว่าไม่ว่าสิ่งใดก็แล้วแต่งานราชการงานราชงานหลวงงานอะไรก็แล้วแต่ชาวราศีกันนั้นทำได้เสมอนะคะ แต่จะบอกว่ามันจะเหนื่อยเหนื่อยเหนื่อยแล้วหนักหนักแบบสุดฤทธิ์มันทำให้บางทีอ่ะชาวราศีกันรู้สึกว่าในช่วงจังหวะเนี้ยงานมันล้นมือไปหมดอันนั้นไอ้นี่มันพันตัวพันอะไรไปหมดไม่อยากรับรู้ไม่อยากฟังไม่อยากเดินหน้าแต่ก็ไม่อยากถอยหลังนะคะอยากอยู่นิ่งๆอยากอยู่นิ่งๆเหมือนแบบเราโดนอะไรมัดตัวเราไว้นะคะ ปัญหาทุกปัญหานะคะชาวราศีกันรู้ดีว่าต้องแก้ยังไงแต่บางครั้งคุณก็แค่รู้สึกว่าแบบอยากช่างแม่งนะคะอยากแบบอยากรู้สึกเหมือนกับคนอื่นบ้างว่าช่างแม่งปล่อยมันไปเหอะจะได้ไม่ต้องมานั่งอะไรมากมายนะคะแต่สุดท้ายแล้วนะคะจะบอกว่าปัญหางานต่างๆที่ชาวราศีกัน ได้เจอได้พบได้อะไรมาก็แล้วแต่ คือคุณก็คือคนที่ต้องแก้ปัญหาคุณไม่สามารถที่จะปล่อยปละละเลยคุณเป็นคนที่ไม่สามารถที่จะมองข้ามปัญหาตรงนั้นได้สุดท้ายแล้วจะบอกว่าชาวราศีกันนั้นคุณก็ยังเป็นคนที่ ต้องไปแก้ไขปัญหานั้นและมันผ่านไปได้ และมันผ่านไปได้เพราะคุณ นะคะคือถ้าไม่ใช่ชาวราศีกันก็ไม่มีใครทำได้เอาจริงถ้าไม่ใช่ราศีกันเจอสถานการณ์แบบนี้ก็ไม่มีใครทำได้นะคะบางสิ่งบางอย่างปัญหามันเข้ามาเพื่อให้เราแก้ไขนะแต่ว่าบางทีมันก็ ชาวราศีกันก็มองว่าอะไรต่างๆที่ ช่วงชีวิตมันเจอลมพัดลมเพหรือเจอคลื่นกระทบหรืออะไรก็แล้วแต่คุณมองว่าวันหนึ่งมันจะผ่านไปนะคะชาวราศีกันย์ก็แม้จะย่อท้อแม้จะอะไรแต่ว่าเชื่อว่าชาวราศีกันย์นั้นก็ผ่านมันไปได้นะคะแต่ช่วงนี้ก็คือจะต้องระวังนะชาวราศีกันย์ผู้อ่านอยากจะเตือนนิดนึงคือต้องระวังคนรอบข้างนิดนึงที่เขาจะไม่ได้เป็นมิตรกับเรามากนักหรือว่าทำทีทำทีที่จะพูดจาดีแต่ลับหลังคือก็ไม่ได้หวังดีกับเรา ร้อยเปอร์เซ็นต์ ด้านหน้าอาจจะมาเหมือนให้กำลังใจสู้ๆนะราศีกันย์แต่ด้านหลังนั้นก็คือเหมือนกับว่ากำหมัดอยู่ นะคะรอว่าเมื่อไหร่ชาวราศีกันย์จะถอยรอว่าเมื่อไหร่ราศีกันย์จะก้าวออกฉันจะได้เข้าไปแทนที่แต่จะบอกเลยว่า นะคะแม้ปัญหาตรงนั้นมันมีคนอยากจะทับถมเราอยู่นะมีคนอยากจะจ้องเราอยู่แต่ชาวราศีกันย์เป็นคนที่ไม่ค่อยไปแคร์ ไม่ค่อยไปแคร์ไม่ค่อยเอาเรื่องพวกนั้นมาใส่ใจมันเลยทำให้ชาวราศีกันย์นั้นถึงแม้มีปัญหาแต่เขาก็ผ่านไปได้ นะคะและอีกอย่างหนึ่งชาวราศีกันย์ก็เป็นที่รักนะคะของหัวหน้าของเจ้านายเป็นคนที่ทำงานด้วยสายซื่อเป็นคนที่พูดจาตรงๆไม่อ้อมค้อมเป็นคนที่พูดจาอ้อมค้อมไม่เป็นพูดเอาใจใครไม่เป็นนะคะพูดตรงๆเพราะฉะนั้นมันทำให้หัวหน้าเจ้านายของชาวราศีกันย์เนี่ยค่ะชอบราศีกันย์ตรงนี้ไม่ดีก็ไม่พูด นะไม่มีประโยชน์ชาวราศีกันย์ก็ไม่พูดนะคะด้วยความที่ชาวราศีกันย์เป็นคนตรงๆเป็นคนธาตุดินคนหนึ่งนะคะรองกับชาวราศีพฤษภเป็นคนปากหนักเป็นคนพูดแล้วคือพูดไปเลยนะคะประมาณนี้นะสำหรับชาวราศีกันย์นะคะและอย่างหนึ่งเนี่ยจะบอกว่าชาวราศีกันย์ถ้ามองในเรื่องของการงานแล้วมองถึงเรื่องการเปลี่ยนงานนะหากชาวราศีกันย์คุณอาจจะอยู่ในจุดที่ว่าเอ้ยอยู่ตรงนี้ปัญหามันเยอะแยะมากมายนะคะแล้วอยากจะเปลี่ยนงานอยากออกจากงานผู้อ่านบอกจะมองว่าให้ผ่านพ้นเดือนนี้ไปนิดนึง นะคะให้ผ่านพ้นเดือนมีนาไปนิดนึง นะน่าจะประมาณสักปลายเดือนถามว่าตอนนี้ยื่นใบสมัครได้ไหมยื่นไปเลยค่ะยื่นไปเลย นะคะ ยื่นไปเลยเพื่อรอจังหวะนะคะแล้วจะบอกว่าชาวราศีกันย์น่ะแม้กระทั่งมีโอกาสที่จะได้ไปทำงานต่างประเทศ ถ้าคุณอยากไปทำงาน ลงเรือ ไปทำงานต่างประเทศต้องใช้ภาษาต้องใช้ skill นี่เลยชาวราศีกันย์ ไปได้ง่ายๆได้เดินทางท่องเที่ยวทั่วโลกไปทำงานบนเรือตามใจที่คุณต้องการภาษงภาษาเดินเรือไปได้เลยนะคะถ้าคุณมองว่าคุณอยากไปรอจังหวะนิดนึงไม่พ้นเดือน ไม่พ้น ไม่พ้นเดือน <coughs> มิถุนา ไม่พ้นเดือนมิถุนาชาวราศีกันย์มีโอกาสได้ไป ได้เดินทางต่างประเทศ และคุณมีโอกาสได้โชคลาภก้อนใหญ่ไม่รู้ว่าสิ่งที่คุณคาดหวังคืออะไร แต่เมื่อไหร่ที่คุณคาดหวังแล้วคุณมีโอกาสได้ ได้ตามที่คุณต้องการเลย ชาวราศีกันย์ถูกหวยบ้างไหมคะที่ผ่านมา ถ้ายังไม่ถูกนะ มีโอกาสถูกหรือถ้าถูกแล้วก็มีโอกาสถูกอีกนะคะ ระวังจะมีคนเข้ามาหยิบยืมเงินนะคะ ชาวราศีกันย์มีโอกาสได้โชคลาภ โชคลาภจากการงาน โชคลาภจากการเงินนะคะ การงานก็คือถ้าคุณไปยื่นใบสมัครไว้ เพื่อจะไปทำงานต่างประเทศคุณได้โชคแล้ว คุณได้ลาภแล้ว เพราะคุณมีโอกาสได้ไป นะคะ มีโอกาสได้เดินทางท่องเที่ยวต่างประเทศ ไปทำงานไปเรียนไปทำงาน ไปท่องเที่ยวได้หมด นะคะ แต่ช่วงนี้ก็คือให้ระวังเรื่องเอกสารปัญหาต่างๆที่มันล้อมรอบล้อมตัวที่แก้ไขปัญหาไม่ได้นะคะ ก็คือบางสิ่งบางอย่างถ้าเรามองว่าเราแก้ไม่ได้ก็ปล่อยไว้ก่อนนะคะ นิ่งๆไปก่อนบางสิ่งบางอย่างมันต้องใช้เวลาในการแก้ไขปัญหา มันบางปัญหาบางอย่างมันไม่สามารถที่จะถูกแก้ไขได้เลยนะเวลานั้นตอนนั้นนะคะ เพื่อนๆ แม้คุณจะโดนกดดันก็แล้วแต่นะคะ แต่ถ้ามองในเรื่องการต่างประเทศมีโอกาสได้ไปเดินทางท่องเที่ยว ได้ไปต่างประเทศได้ไปทำงานหรือว่าบางทีลงเรือ ไม่ใช่แบบไปแบบ เครื่องบินอะไรก็อาจจะไม่ใช่อาจจะเป็นเรือใหญ่ คุณอาจจะได้งานเรือก็ได้นะคะ ได้มีโอกาสได้ท่องเที่ยวได้ใช้ภาษาเต็มที่นะคะ เนี่ยเงินก้อนใหญ่ด้วย อาจจะเป็นเงินก้อนใหญ่ที่มาจากงานก็ได้ล้วนๆนะคะ ถามว่าเงินตรงนี้มาจากไหนได้บ้าง หนึ่ง คุณลองเสี่ยงลอตเตอรี่เผื่อถูกรางวัล รางวัลที่หนึ่ง รางวัลที่สอง รางวัลที่สาม ที่สี่ ที่ห้า อาจถูกได้หมด หรือบางคนได้เงินเล็กๆน้อยๆจากการที่เราเป็นคนที่ชอบทำบุญ แล้วมันทำให้บุญนั้น นำมาซึ่งโชคลาภแก่เรานะคะ แต่ต้องระวังคนที่เขาเข้ามาแล้ว หวังผลประโยชน์เพื่อแบบยืมเงินบ้าง ยืมนั่นยืมนี่นะคะ คอยให้เรานะคะ คอยให้เราไปช่วยเหลือเขาอะไรอย่างเงี้ยจะต้องระวังนะคะ ชาวราศีกันย์ ทีนี้เรามาดูในเรื่องของการเงินก่อน การเงินเป็นยังไง หนี้สินพันตัวนะ ชาวราศีกันย์นะคะ ถ้าเป็นเรื่องเงิน เรื่องเงินถามว่ามีโชคมีลาภไหม แต่หนี้สินก็เยอะ เพราะฉะนั้นเนี่ยต้องลดรายจ่ายนะคะ เพราะว่ารายจ่ายชาวราศีกันย์เยอะมากนะคะ แปดดาบ หก เหรียญ นะคะ แล้วก็ยังมีอัศวินถือไม้เท้า คือเหมือนคุณจะเหนื่อยนะ คุณจะเหนื่อยกับการต่อสู้ในเรื่องของค่าใช้จ่าย สี่เหรียญคุณต้องเก็บเงินนะคะ คุณต้องเก็บเงินนะ และชีวิตของคุณจะมีความสุข คุณจะเป็นไทย คุณจะมีอิสระ ถ้าคุณเก็บเงินได้ ไม่งั้นคุณจะเหนื่อย ถ้าคุณใช้จ่ายแบบนี้บอกเลยว่าคุณจะเหนื่อยไปทั้งปีเลย ค่าใช้จ่ายรออยู่เยอะมากนะคะ ไม่ว่าจะเป็นค่าบ้าน ค่าโรงเรียนลูก ค่ารถ ค่าสึกหรอ ค่าเดินทางนะคะ มาหมดเลย สี่เหรียญตรงนี้ มาทุกอย่างนะคะ เพราะฉะนั้นคุณเป็นคนหาเงินเก่งก็จริง แต่รายจ่ายมันก็มาเยอะเหมือนกันนะคะ เพราะฉะนั้นลองจัดการปัญหาต่างๆดูเนี่ยค่ะ เห็นไหมคะ เจ็ดดาบ สี่ถ้วยมานะคะ ค่าใช้จ่ายรอจ่ออยู่ว่าคุณจะทำยังไงดี เพราะฉะนั้นจะต้องแก้ไขปัญหาในเรื่องของค่าใช้จ่ายนะคะ เรื่องการเงินนะคะ สำหรับชาวราศีกันย์ ส่วนในเรื่องราวของความรักสำหรับคนมีคู่ก่อน คนมีคู่ต้องบอกว่าชาวราศีกันย์เนี่ย ใครได้คู่ชาวราศีกันย์คุณเป็นคนโชคดีมาก ชาวราศีกันย์เป็นคนเก่งทางด้านการทำงานการหาเงินเป็นคนที่ไม่ย่อท้อและเป็นคนเก่งมากความสามารถเป็นคนที่จะพาครอบครัวหรือพาคนรักของคุณเนี่ยประสบความสำเร็จถึงมีหนี้มีสินถึงลำบากวันหนึ่งเขาก็จะพาคุณประสบความสำเร็จและสุขสบายได้นะคะเป็นคนที่มีทรัพย์สินมีเงินทองเป็นคนที่เขาเรียกว่า คนอื่นสามารถพึ่งชาวราศีกันย์ได้ นะคะถ้ามองในเรื่องความรักตอนนี้ สิ่งที่มองเห็นก็คือจะมีคนเข้ามาพัวพันกับชาวราศีกันย์ นะคะถ้าชาวราศีกันย์มีครอบครัวอยู่ตรงนี้จะต้องระวังมีผู้หญิงหรือผู้ชายเข้าหา เข้ามาชอบเข้ามาชื่นชอบเข้ามาอยากพูดคุยอยากสานสัมพันธ์ เนี่ยค่ะปัญหาจะตามมานะคะ ปัญหาอย่างที่บอกใครที่มีคู่ชาวราศีกันย์ถือว่าเก่งมากดีมากแต่ด้วยความมีเสน่ห์ของชาวราศีกันย์ จะทำให้มีคนเข้าหาและจะเกิดปัญหา เรื่องการแยกทางเพราะมีบุคคลที่ สามเข้ามาเกี่ยวข้องเข้ามาวนเวียน นะคะ ปกติแล้วชาวราศีกันย์ก็แทบจะไม่มีเวลาให้คนรักอยู่แล้วทีนี้พอมามีคนเข้าหาแบบนี้มันจะทำให้เกิด การระแวงกันเกิดขึ้น นะคะเพราะฉะนั้นต้องระวังปัญหาทางด้านของความรัก ส่วนสำหรับคนที่เป็นคนโสดอยู่ คนโสดนะคะ เรื่องคู่ครองยังไม่เกิดขึ้นยังไม่ได้เจอแต่สิ่งที่เจอคือการที่คุณอาจจะมีคนเข้ามาจีบมาพูดคุยเป็นคนข้าราชการเป็นนายช่างเป็น นายช่างวิศวกรช่าง อ่าช่างก่อสร้างช่างอุตสาหกรรมช่างยานยนต์นะคะเป็นราชการก็คือเป็นทหารเป็นตำรวจ นะคะ เป็นทหารเป็นตำรวจเป็น เป็นช่างอะไรเงี้ยค่ะเป็นวิศวกรได้นะมีโอกาสได้เจอแต่ว่า ยังไม่ใช่ เวลาที่จะเจอคู่แท้ ยังไม่ใช่จุดที่ชาวราศีกันย์ลัคนากันย์ จะเจอคู่แท้ จะเจอคู่ที่สามารถ รักและชอบกันอยู่ด้วยกันได้แต่ อาจจะไม่ใช่คู่ที่จะต้องจดทะเบียนแต่งงานเพราะฉะนั้นเนี่ย ชาวราศีกันย์จะต้องดูให้ดีๆนะคะเพราะว่าจะมีคนเข้ามาชอบเรา แล้วก็เขาอาจจะเป็นคนที่ อยากอยู่กับเราอาจจะเป็นคนที่อายุน้อยกว่า คุณจะไปรักไปหลงไปชอบเขาเอามากๆ ไหนๆก็ล่วงละสามใบ พอดีเลยไม่ต้องจับแล้ว คนนี้มาชอบราศีกันย์ไม่ชาวราศีกันย์ก็คนนั้น นะคะ จะต้องเป็นฝ่ายที่เลิกกับคนรักแล้วมาชอบมารักกัน คุณกับเขาอาจจะชอบจะรักกันมาก่อน นะ คนโสดระวัง ระวังเจอหรือชาวราศีกันย์ระวังไปเจอไปหลงรักคนที่ชอบเอามากๆ จนทำให้ทะเลาะเบาะแว้งกับคนรักถึงขั้นเลิกลาแล้วมาคบกับคนนี้ บอกเลยคนนี้ไฟแรง คนนี้มีเสน่ห์ทำให้ชาวราศีกันย์เปลี่ยนใจ จากคนรักตัวเองไปรักเขาได้ จากให้ระวังไว้นะคะ เพราะคนนี้จะมีเสน่ห์มากๆ มาหมดเลย Devil Chariot หนุ่มรูปงาม สาวสวยรวยเสน่ห์ นะคะ จะมาพิชิตใจชาวราศีกันย์ แต่ถ้าชาวราศีกันย์โสดอยู่บอกเลยว่าคุณมีโอกาสที่จะ สิบได้เขาเรียกว่าได้ได้เจอได้อยู่ด้วยกัน ได้ชอบแบบชอบกันมากๆ หลงไหลคลั่งไคล้นอนไม่หลับยังไงก็ต้องได้อยู่กับคนนี้ ยังไงก็ต้องได้ชอบคนนี้ นะคะ ส่วนคนที่มาส่องชาวราศีกันย์ถ้าคุณเป็นคนคนนี้อยู่ นะคะ คุณจะต้องเป็นสุภาพบุรุษและสุภาพสตรีให้มากๆ เพราะชาวราศีกันย์เป็นคนที่รักใครรักจริง นะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยชาวสองชาวราศีกันย์คุณจะต้องโสดมาเท่านั้นถึงจะมาชอบมารักกับชาวราศีกันย์ได้นะ หวังว่าคลิปนี้จะเป็นคลิปที่ให้กำลังใจและก็เป็นคลิปน่ารักน่ารักให้กับเพื่อนๆนะคะ ได้มีกำลังใจทำงานกันต่อและบริหารเสน่ห์กันต่อ ยังไงก็ฝากกดติดตามกด subscribe กดไลค์กดแชร์ เรามาเจอกันคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ